Hear the voice crying, roll ahead to inside. Don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ yumenekomaru เองนะคะ ตอนนี้เราก็ เอ้าเขาอยาก <laughs> เราก็อยู่กับเกม Slendy Tubby นะคะ อีกครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็อยู่กับใครเอ่ย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมผม Eark Emo นะฮะก็ น้องยูมี่เขามาชวนผม เล่น Slendytubbies นะคืออ่ะผมก็
ซูมหน้าพี่เขานะคะ อุ๊ย <laughs> ซูมหน้านะคะ
ทำไมต้องทำกับผมอย่างนี้ <laughs> ทำไมต้องทำผมอย่างนี้โซมมั่งเลยอ่าก็คืออยาก cast กับ
วอง
น้องเขามานานแล้วนะคือผมก็ติดตามน้องเขาไงแล้วน้องเขามาวาด fan art อะไรให้แล้วมาชวนอะไรอย่างนี้ก็ ก็รู้สึกเฮ้ย เอาวะโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตได้ cast กับน้องเขาซึ่งคนคนนี้คือบุคคลปริศนาซึ่งเราไม่ต้องไปแคร์เขานะฮะ เขาพูดภาษาอะไรเราก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มเลยไหมคะ
โอเคครับผม
มีคัสตาร์ดอยู่สิบห้าชิ้นค่ะ เริ่มเลยนะคะอ่ะขยับขยับกันไป
โอเค
ถ้าเจอ ถ้าเจอ เอ่อ ทิงกี้นี่ตัวใครตัวมันนะคะ
อ่ะ แล้วเราจะมาเล่นด้วยกันทำไมล่ะเนี่ย ผมว่าเราไปด้วยกันดีกว่ามั้ง
อันนี้เดินนะคะเนี่ยไม่ได้วิ่ง ถ้าวิ่งนะไวกว่านี้
ครับ
คัสตาร์ดอยู่ข้างหน้าค่ะ ประมาณสักห้าเมตร
แล้วไอ้เอ้าคุณคนนั้นเขาเออปล่อยเขาไปอย่างที่เป็น
ค่ะเหลือสิบสี่ พี่ Eark อยู่ไหนเอ่ยคะ
อยู่อยู่ข้างหลัง
มองอุ้ย ข้ามขึ้น เดเอาเหมือนคำคำคำนั้นมันจะคล้ายๆกับว่าฟักทองนะ
ครับผมว่าเขาด่าเราอยู่อ่ะผมว่าเขาด่าเราอยู่คือ
ไม่ ปล่อยเขาไป
I don't understand <laughs> อยากจะบอกเขาเหลือเกิน
พี่ Eark อยู่ไหนคะ
I'm
เปิดไฟเปิด
ตึ๊ดตึ๊ด
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอ่ะเจอละ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคค่ะไปะไปต่อค่ะอุ้ยตายชน ช้าช้า
เออ ขนาดเขียนบอกไปแล้วนะว่า private room ยังจะเข้ามา
ค่ะ แล้วก็มาด่าเนี่ยนะ
หรือคนคนนี้เขา
น่าจะมีแบบเนาะ
เขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรืออย่างไรที่พูดมานี่ก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ เฮ้ยจ้า ตัวใครตัวมัน น้องยูมี่ผมขอโทษ <laughs> ไม่อยู่
แล้วอะไรคือเมื่อกี้มันมันเนียนมากนะ
ไม่เป็นไรผม
หนูนึกว่าต้นไม้อะ
เออใช่
คือหนูนึกว่าต้นไม้นะคือตรงนั้นมีคัสตาร์ดนะ
น้อง น้องยูน้องยูมี่ ไปไหน เออ
ตายหันหลังกลับมานี่คือแบบ โอ้โห เสียงยังก้องกังวานนะคะ ตอนนี้ก็เก็บชิ้นที่สองได้แล้ว
ครับ
และตอนนี้
เอาเฮ้ยอย่าตามกูมาเด้
ตอนนี้คือเรา คือยูมี่กับพี่ Eark ได้เออพลัดหลงกันนะคะ และจุดๆนี้ก็คือ
ไม่ไม่หลงไม่หลงครับผมเห็นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอคุณเจ๊ไอคุณเจ๊คุณจะมาแลบลิ้นอะไรใส่ผมเออน้องน้องยูมี่คุณเก็บคัตตาร์ดไปนะส่วนผมรอว่าโอ้ย โอ้
ดูเหมือนทั้งพี่
น้อง
Eark เขาจะโชคดีนะคะ เจอแจ็คพอต ส่วนเราก็จะอุ้ยภาพขึ้น
เออ เออเดี๋ยวนะ โอ้โห แม่น้องน้องยูมี่เก็บให้กบเก็บให้ครบไปเลยนะ <laughs> โอ้หน้าที่นี้ผมจัดการเองโอ้โหเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ยิ่งเก็บเยอะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งเก็บเยอะ
ยิ่งเจอบ่อย
เออ เดี๋ยวอ้าวมีคนเข้ามาอีกแล้ว
คือถ้าจะ
ใครอีกเนี่ย เค เอส ไอ คุณคือใคร ใครไม่รู้เดี๋ยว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 ยืนนิ่งๆไม่ทำอะไรส่งไอ้ทิ้งไปหาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ บ่อย <laughs> ส่ง
Hello
นี่ไปค่ะ
Hello Hello ไอ้เจ๊กมันอยู่ไหนวะเนี่ย
โอเค
อืม
ณจุดจุดนี้นะคะยูมี่ก็ได้ตะเวนหาเออสิ่งที่เรียกว่าคัสตาร์ดแล้วก็พี่ Eark นะคะ <laughs> ก็
ตอนตอนนี้มันไม่ตามผมแล้วครับมันตามคนที่ชื่อว่า
รู้สึกจะเป็น
เค เอส ไอ ละมั้ง <laughs> รับเคราะห์ไป นี่
พี่ Eark ลองหันหลังไปดูค่ะ เจอไหม
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตามผมมันตามคนที่ชื่อเจ๊กับ เค เอส ไอ ละมั้ง คือผมเห็นตัวละผมเห็นตัวละ
อ๋อเคลียร์ ตอนนี้หนูมาเจอ เอ่ย
เอาละครับวิ่งครับ
อุ๊ยตาย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ เค เอส ไอ นี่ยังไงน้องยูมี่เก็บให้ครบนะผมวิ่งได้ไม่นานนะจริงๆโอ้โห
ค่ะ ตอนนี้เหลืออีกเก้าชิ้น ค่ะ
Where where are you you อยู่ไหน
อยู่อยู่ไหน
ไม่เห็น ไม่เห็นยูและกูกังวลเหลือเกิน
ไม่เห็น
อ้าว
โอเคเจอชิ้นที่แปดนะคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม จะกลับไปหาเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันเหลือแค่เราสองแล้วละมั้งเนี่ย เมื่อกี้ผมเด้งนะผมเด้ง
น่าจะนะคะ
โอเค
แล้วตัว อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคผมกลับมาแล้ว
เราน่าจะออกไป
ประเด็นคือ ทิ้งอยู่ไหน
ไม่ทราบค่ะ หนูไม่กล้าหันหลังเลยตอนนี้
อืม ไม่นะไม่นะ คือ แต่ว่าเล่นแบบเดมสบายดีให้มันไม่แวบแวบอะไรมาก เออ
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งดีแล้ว แม่เล่นแบบ night นี่จะตายเอาอยากอยากรู้ว่าผมเล่น night เป็นไงไปดูในช anel ผมแล้วกันนะโฆษณาช anel เป็นในตัว <laughs> เดี๋ยวนะโอ้โหน้องยังไม่วิ่งไกลๆผมเลยมันตามผมมาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มันตามผมแล้ว เก็บคัสตาร์ดต่อไป
ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ตรงไหน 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 เห็นชื่อผมไหมล่ะ เห็นชื่อผมไหมล่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยติดเสาติดต้นไม้
ยังไม่ขึ้นนะ
ติดต้นไม้ ติดต้นไม้
โชคดีค่ะ สวัสดีนายใครเนี่ยตัวเหลือง
อ้าว เจอลาล่าเหรอ
ค่ะน่าจะใช่ส่วนลาล่าตัวเย็นด้วยนะ
อ๋ออ๋อ ตัวมันเย็น ตัวมันเย็น
อยู่ใกล้ทะเลไงคะโดนน้ำทะเลซัด เลยตัวเย็น
เดี๋ยว
เออ ใช่ใช่มุกไหม
เออเดี๋ยวนะฮะ
เมื่อกี้
ไอ้ทิ้งหายครับ
กะ
ไอ้ทิ้งหายครับ
มาหนูจะเห็น หนูเห็นทิ้งค่ะอยู่ไกลๆนู่น
ตรงไหนครับ
มันกำลังวิ่ง แล้วพี่ Eark ก็กำลังจะวิ่งไปหาแล้วมันก็วิ่งมาหาพี่ Eark แล้วค่ะนั่นน่ะมันวิ่งตามหลังพี่อยู่
โอเค ผมจะได้วิ่งต่อไป
แล้วพี่พี่วิ่งเข้าทะเลทำไมอ่ะ
ผมจะได้วิ่งต่อไป <laughs> อย่างที่เป็น
งั้นไปทะเลนะคะเดี๋ยวหนูจะจะไปทางบ้านตรงนู้น
ไม่อาจจะหยุดได้อีกต่อไป
ขออย่างเดียวอย่ามาบ้านก็พอหนู
เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ว่ามันตามตูดผมอยู่หรอกเหรอ
คะ
อ่ะ มันไม่ได้ตามตูดผมหรอกเหรอ
ตามค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้หนูดูกล้องอะหนูหนูซูมกล้องอ่ะหนูเห็นมันมันกระดึบกระดึบตามพี่อะค่ะ
อ๋อ กระดึบกระดึบตาม คือตอนนี้มันไม่อยู่แล้วไง
ลองหันหลังไปดูแล้วก็ซูมกล้องดีๆสิคะ
โอ้ยไม่ มันอยู่ข้างหน้า <laughs> โอ้โห มันตัดหน้าผมเมื่อกี้
หาวกำ
โอเค เจ็ดเม็ด
เย้เหลือเจ็ดชิ้นนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมวิ่งออกห่างน้องยูมี่นิดนึง
ค่ะตอนนี้หนูอยู่แถวๆบ้านพี่ต้องวน
โอ้โหทำงานกันเป็นทีมมากเลยอะ เราทำงานกันเป็นทีมมากเลยโอ้
ตอนอยู่แถวๆชายทะเลอะค่ะ
Hey guys
พี่ต้อง
you เห็นมีไหม you เห็นมีไหม มันเห็นกูโว้ย โอ้ย
อ่าเจอคัสตาอีกอะตรงนู้น
ครับ เร็วๆเถอะครับ ผมรู้สึกว่ามันชักจะแว้นขึ้นทุกทีแล้ว
แหวง
เดี๋ยว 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 เอ้า ติด ติดภูเขา <laughs> ติดภูเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เลาะชายป่า เลาะชายป่า วิ่งเข้าไปหาน้องยูมี่
ไม่
โอ้เย่
อุ้ยภาพขึ้นเป็นสัญญาณบอกเตือนบางอย่าง นะคะ
ผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวนะ
ภูเขา ปีนภูเขาเล่นดีไหมหนอ
The real the real Po
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า
โอ้ย เจอน้องโพเมื่อกี้ ไอ้ทิ้งตามมาเลย โอเค
ทิงกี้วิงกี้เป็นคนรักเพื่อนค่ะ
เออ มันจะมาแก้แค้นอะไรเราหรือไง นะ เราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ
น่าจะใช่นะคะ
เราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ เราอยู่ของเราเฉยๆ
ค่ะ
มาตามหาคัสตาร์ดที่หายไป แล้ว แล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง
ไม่แน่นะคะ
ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมอยากรู้มากเลยว่า story ของไอ้เกมนี้มันคืออะไร เอาแล้วมึงหายไปไหน ไม่ ไม่ไว้ใจ ไป อ้าว เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นน้องยูมี่อยู่สองที่เอาหลอนแล้วกู
อืมหนูกำลังมาตรงทาง ใกล้ๆทะเลมาเก็บคัสตาร์ดชิ้นหนึ่งแล้วหนูหันหลังไปก็ไม่เจอตัวอะไรเอ้ยเดี๋ยว
โอเค
อ๋อไม่ใช่ต้นต้นไม้
ผม
โอเค
ไม่ต้องห่วงหรอกส่วนส่วนใหญ่มันก็อยู่กับผมนี่แหละไม่รู้มันพิศวาสเลยผมนักหนาด่ามันมาหลายคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้
มองก่อน อืมถ้าหนูจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าเซเลนเอ้ย <laughs> ทะเลทับบี้นี่เด็กก็คือตัวแทนเด็ก สี่สี่คนเอ้ยสี่อย่างที่ว่าเขาแบบทางสังคมเขาจะไม่ค่อยยอมรับกันอะไรอย่างนั้นนะคะ หนูไม่แน่ใจแต่หนูจำได้ตัวหนึ่งก็คือทิงกี้วิงกี้ก็คือ เด็กที่ว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไงอะคล้ายๆแบบสับสนทางเพศนะคะ เกย์นั่นเองเกย์แน่นอน
เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงที่ว่าเป็นเกย์ เดี๋ยวเดี๋ยวสังคมไม่ยอมรับแล้วแล้วแล้วมึงมึงมากล้ามบึกอย่างนี้ได้ยังไงมา hello ขอบคุณมากคุณชื่ออะไรยูเนสขนาดอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าไอ้ทิ้งอยู่ตรงไหนคุณรับมันไปแทนผมทีได้ไหม
เอสก็
I'm coming for you <laughs> ไม่รู้จะ See the glitch with monster โอ้
ซีเด
เขาบอกว่าเขาเห็นเงาเขาเห็นเงา
อ๋อ เหมือนเขาจะ
เขาเห็นเงาทิ้งแต่เงามันอยู่ไหน แล้วผมไม่รู้วิธีส่ง message ด้วยนะ
เขาจะเห็นตัว อ๋อกดตัวทีค่ะตัวกดตัวทีแล้วก็พิมพ์เลยค่ะ
เดี๋ยวคือ ผมทำได้ซะที่ไหนแล้วเนี่ย มีมือมือมือผมนี่มันเต็มไปด้วยปุ่มชิปกับปุ่ม
ฮะ
W แบบเต็มเหนียวเลยเนี่ย
อ้าวกรรม
คิดว่าผมจะกล้ายืนนิ่งๆเหรอครับหา
หนูก็ไม่กล้านะคะ ถ้าเป็นถ้าหนูอยู่ในสถานการณ์เดียวกับพี่ด้วย
เออแตงไปก่อนแตงไปก่อน โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไอ้ขนาดอ้าวกูหลุดเฉย ขนาดรับนะรับรับเคราะห์ไปนะ <laughs> ทำไมผมขยันหลุดจุงเบย โอ้
หลุดขึ้นจอแดงๆไหมคะแล้วเขียนว่า you dead
ฮะ เดท
เหลือผู้เล่นอยู่กี่คนคะ โอ้แน่นอนค่ะตาย
อ้าวคุณคุณคุณใบใบใบกำหนาดตายไปแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ คือไอ้ตัวพวกนี้ถ้าเราเดินชนมันเราก็ตายอะค่ะแล้วเรามาเดินอะไรตรง
เอาเดินชนตายเลย
ค่ะ
อ๋อแปลว่าไม่ไม่เหมือนเล่นแบบ single player เนาะ
อืมที่จริงมันก็พยายามให้ให้ตัวเราไปชนมันหรือแตะต้องมันเล็กน้อยเราก็แปะ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะแล้วทำไมคัสตาร์ดมันไปไหนหมดแล้วนี่ ไม่เห็นเลยเหลืออีกห้าชิ้นนะคะ
อ้าว เออผมยื้อได้ไม่นานนะ <laughs> ผมยื้อได้ไม่นานนะ
ค่ะ สงสัยต้องปลูกป่า
คราวหน้าเล่นแบบไหนเลยดีกว่ารู้สึก day มันจิ๊บมากเวลาเล่นแบบ multi เนี่ย
อ่า ค่ะ แต่เดอุ้ยเจอมันแล้วไปละสวัสดี
Hello เจอเจอมันเจอมันทางไหนเล่าบอกผมก่อนดิ
คือตอนนี้หนูอยู่ข้างอยู่ข้างหน้าหุบเขาแล้วหนูหัน มันมันอยู่มันยืนอยู่อุ้ยเดี๋ยวนะ เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
ไหน
หนีดีกว่า
ทำไมทำไมน้องยูมิ
คือ เอาแน่ๆคือถ้าถ้าเทียบแมปตรงนี้เป็นตรงกลางเป็นวงกลมนะคะ มันก็จะอยู่ตรงกลางอะค่ะ อยู่แถวๆกลางๆแมปอะ
คือตรงๆนะตอนตอนนี้ผมเดินเลยนะเดินแบบใจดีสู้เสือมาก
ในความคิดหนู โหแล้วคัสตาร์ดมาอยู่อะไรตรงซอกหลืบตรงนี้เนี่ยเหลืออีกสี่ชิ้นค่ะ ถึงว่าทำไมไม่เจอสักที
อืม
โอ้ยชนต้นไม้ ฮ่าอุ๊ย ติดแมปอีกเออตายพอดี
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวก็ตาย
อ้าว อ้าวน้องยูมิ
อึ๊บ จ๊ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกผมว่ายังไงมันก็ตามผมแหละมันพิศวาสอะไรกับผมนักหนาไม่เข้าใจ
ก็หนูอย่างที่หนูบอกตอนแรกค่ะ
น้องยูมิ
เจ๊แน่
พูดไม่ทันขาดคำ จะไป
อุ้ยพี่เออ
เออจะไปในทันใด
มาอะไรตรงนี้
จะไปยืนข้างๆเธอโอ้โหมึงกล้ามมึงล่ำมากกล้ามมึงล่ำมาก
ยืนเคียงข้างเธอยืนเคียงข้างกับพี่กับคุณแล้วก็คุณชงกี้มิงกี้สองคนนะคะหนูเป็นส่วนเกินหนูขอออกมาดีกว่า
ผมผมยินดีรับส่วนเกินในชีวิต มีเกินดีกว่าขาด แต่พอดีแบบนี้ไม่เอา โอ้
อืมค่ะ
โอ้ยวอกเชียวมึง
อุ้ยเจออีกอันแล้ว
วอกเชียวมึง
เย้ เหลืออีกสามสามชิ้นค่ะ
ครับสามชิ้น จากนี้ไปเป็น
ค่ะ
playtime สุดสนุกของผมแล้วล่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็ ประมาณว่า ไปยังเอ่ย
หนูเห็นนะหนูเห็นตัวตัวแขนใหญ่ๆอยู่นะหนูกำลังเดินเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง
เอาแล้วคิดแล้วคิดว่าผมไม่ได้ทำแบบเดียวกันอยู่หรือไง
นะคะ อ้าว
อ่า คนคนเรา energy มันมีจำกัดนะ
อ๋อ
คนเรา energy มันมีจำกัดนะ
ค่ะ ถ้าพี่ Eark ไม่ไหวแล้วก็วิ่งเลยก็ได้นะคะ
เออโอ้ย
เดินเข้าเข้าไปในบ้าน อ๋อเจออีกอันหนึ่งแล้ว
เออเจอเจอไปเถอะเร็วเลยรู้สึกเริ่มเริ่มเริ่ม
ตรงนู้น
เริ่มน่ากลัวจริงๆแล้ว
ไง <laughs> ด่านอื่นน่ากลัวกว่านี้ค่ะ
อืมก็ก็ดีแล้วไง
<laughs>
คือไม่
แล้ว
ขวัญปกติเป็นคนขวัญอ่อนแบบสุดๆอยู่แล้วอ้าว นี่กูโดนมันตบหรือยังไงเนี่ยหรือเน็ตกูไม่ดี
เหลืออีกสองชิ้นค่ะ
น้องยูมี่สู้ด้วยตัวเองไปก่อนเนอะ
อุ้ย
เจอไหม
เกิดอะไรขึ้นคะ เจอเหลืออีกสองชิ้นแล้วค่ะ
คือผมไม่แน่ใจว่าผมโดนมันตบหรือว่าผมหลุดเองแต่รู้สึกผมหลุดบ่อยแต่ช่างเถอะ
ทำไม ค่ะ คือถ้าในห้องไม่มีผู้เล่นเหลืออยู่เลยก็คือ game over ค่ะอ้าวบ้านหาย
อืมโอเค
อ้าวหลังจากที่เราลงบ้านทำให้เราเจอคัสตาร์ดอีกชิ้นหนึ่งโดยบังเอิญนะคะ
ถ้า
โชคดีจัง
ดีแล้วดีแล้ว
แต่อีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายค่ะ
ครับหนึ่งชิ้นสุดท้ายคราวนี้แหละ คราวนี้แหละ <laughs> คราวนี้แหละ
เราจะเป็นไทยแล้วค่ะ
มัน เป็นไทยอะไร
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ในขณะนี้พี่ Eark ได้เข้ามาในเกมหรือยัง
ครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับไอ้ทิ้งที่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่เชื่อเหอะ
กลัวมันจะเข้า
มันมาหาผมแน่ๆ
เข้ามาอ้าเจอชิ้นสุดท้ายแล้วเก็บ
โอ
เย้
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่เล่นจบเลยเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เล่นจบเลยเนี่ย เอาไงครับคราวหน้าผมให้น้องน้องยูมี่เลือกเลยดีกว่า เลือกเลยดีกว่าว่า
เลือกด่านนะคะ
เออ เอาแบบสะใจน้องยูมี่เลยอะ
อ่า ได้ใช่ไหมคะ
เชิญเชิญเชิญ ผมเอาแบบซับซ้อนไปแล้วผมว่าคนดูเขาไม่ชอบดูอะไรดีๆหรอก อะไรเจริญหูเจริญตาเขาไม่ค่อยชอบดูหรอก
<laughs>
อะไรดีๆเขาไม่ดูผมรู้ได้ไงผมก็คือคนประเภทนั้น
ก็จริงนะคะ
<laughs> อะไรดีๆไม่ดู
โอเค
มีความฝันอันกระจ้อยร่อยในชีวิตว่าอยากได้ยินเสียงน้องยูมี่กรี๊ดมานานแล้ว
ค่ะก็ แล้วเมื่อกี้หนูก็เอ้ตอนแรกๆหนูก็กรี๊ดเนี่ย
มันมันเป็นวิดีโอเข้าใจปะอยากได้ยินแบบ ชัดๆเต็ม
ชัดๆนะคะ เอาไว้ลองดูด่านหน้าเผื่อบางทีหนูอาจจะ <laughs> เผลอกว่านี้ค่ะ ค่ะก็ part นี้ก็จบไปอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยใจเย็นๆเย็นมากๆ <laughs> คือคือยูไม่ใจเย็นแต่พี่พี่
ๆคือ
Eark เขา
น้องน้องใจเย็นคนเดียวเลยครับน้องใจเย็นคนเดียวเลยครับ
หนูขอโทษค่ะ โอ้ยขำ
ไม่ต้องไปโทษไม่ไม่ต้องไม่ต้องขอโทษโทษไอ้ทิ้งเหอะมันพิศวาสอะไรผมนักหนา รู้ว่าด่ามันมาหลายคลิปนะแต่ว่า
ก็อย่างที่หนูบอกว่า <laughs> อย่างที่หนูบอกตอนช่วงประมาณกลางๆค่ะ ว่าเก๋แน่นอน เก๋แน่นอน
เกย์แน่นอนเกย์แน่นอนอ๋อมันเป็นเกย์มันเลยตามล่ากูเพราะกูเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเป็นชะนี
เดี๋ยวแล้วมันแยกเพศไงวะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
โอ้ย
บางทีมันอาจจะมีสัมผัสพิเศษค่ะ
สัมผัสสีรุ้ง
<laughs> ค่ะก็ จบไว้ได้ด้วยดีนะคะ พูดซ้ำทำไมอีกรอบ <laughs> part นี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว อาจจะเอาไปต่อใน part หน้านะคะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
You, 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 you're fading away. No way for you to see the tears in my eyes. In this sentimental glowing twilight, nobody is there.